หวานมาก
ซอยจุเหรอ
แม่ค้า สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินซอยจุนะครับที่เขียงเนื้อแบบสดๆเลยนะฮะนี่นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเนื้อมันจะสดมากน้อยแค่ไหนวันนี้นะฮะตัวเองขอตังค์หน่อย
ฮะ อะไรอ่ะ
ตังค์ซื้อเนื้อหน่อย
ซื้อนัว
เนื้อ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย
อะไร
โอ้โหตังค์ซื้อทุเรียนนะขอนี่เลยขอคืนหน่อย
เอาอะไรวะ
3,000เลย3,000เลย
เมื่อกี้บอกพามานี่ก็พามาแล้วมา
ไม่ตังค์ไม่มีไงก็ขอคืนไง มา
กี่บาท
3,000
ฮะ
3,000
1,000
เอาอย่างวะเกินไปวะนะ โอ
เนื้อโลละ 3,000เนาะ
้ ทุกคนครับนี่โอ้โหสดๆเลย
หันไปทางนั้น
อันนี้เพิ่งเชือดมันป่ะครับเนี่ย
เพิ่งเชือดค่ะ
โอ้ใหม่ๆเลยบอกโอ้โหอันนี้โอ้โหผ้าคีริ้วก็มี
ผ้าขี้ริ้ว
โอ้โห
ผ้าขี้ริ้วสดๆ
ตับข่อยซะ
มีตาพร้อมบ่ อ๋ออู้สดๆมากๆเลยทุกคนดูอันนี้ขาใหญ่อยู่ข้างในนู่น ผมอยากซิมซอยจุจาก2ตอนซื้อกินให้พี่น้องเบิ้งนะครับจักหน่อยนึงนะครับว่ามันดีแซ่บปานใด โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวแม่ค้าคนสวยนะครับจะทำน้ำจิ้มให้จะลองดูว่าจะหวานแค่ไหนนะครับเนื้อสดๆเลยวันนี้ ว้าขอทาเดี๋ยววะได้กินข้าวเขืองเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวเองจะตกสดๆเหรอ
ตอกสดๆเสียบสดๆเด้อจ้ะ <laughs> คิดถึงนาเล่เลยตอกสดๆ
อืม
<laughs> ขี้ริ้วขี้ริ้วของโปรดตัวเองเลยนะขี้ริ้วนะ
ใช่อันนี้เอาไป เขาเรียก30 กีบ
30 กีบ
ใช่ภาษาบ้านๆเขาเรียกผ้าขี้ริ้ว
เรียกง่ายๆเพราะมันเหมือนว่าขี้ริ้วไง
จิ้ม ลวกจิ้มอร่อยมากเลยแล้วเนี่ย
ใช่ล่ะโอ้ เนี่ยครับพี่น้องโอ้แค่หันไหลเนี่ยฮะโอ้ ปาโถ เสียบแซ่พี่น้องโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่ก่อนไปหาหมองก่อนนี่นะครับที่ประจำนะครับผมโอ้ย พี่ ตับไปพี่น้องเอ้ย สดมากๆสดกว่านี้ไม่มีแล้ว เพิ่งเชือดเมื่อกี้เลย นี่เขาเรียกว่าสดคาเขียงจริงๆทุกคน นะครับ กินเนื้อแบบได้อรรถรสของรสชาติเนื้อก็คือกินแบบตอนที่เขาเชือดใหม่ๆแล้วก็ซอยใหม่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็ทำแจ่วขึ้นมาแล้วก็กินเลย ถ้าแช่เย็นแล้วปล่อยไว้หลายชั่วโมงมันจะไม่อร่อยนะครับเนื้อ แซ่บ เกินไปหัวหน้า เนี่ยสดๆเลยชิมด้วยกันดู
นี่ เดี๋ยวจะกิน ผ้าขี้ริ้วก่อน นี่นะผ้าขี้ริ้ว
ไอ้30 กีบมัน
อ๋อ30 กีบเหรอคะ
ผ้าขี้ริ้วมันนั่นแหละ
อืม
ไงโอ้โห ยังไง หวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก
เพราะว่ามันสดมากเลยไงน้องเน่งน้องกินบ้าง
จากเคียงเนาะ
หมูตากินเลยอย่าว่าอย่าว่าเถอะน้อง โอ้ตากล้องเรา ของจริง สดมากๆเลยอ่ะไม่ธรรมดา
มันกรุบกรุบ
กรุบ
เดี๋ยวอันนี้ลองเนื้อ
อื้อหือ
น้ำจิ้มอร่อยข้าวคั่วหอมข้าวคั่วมาก
ข้าวคั่วพี่ตำเอง
ขมนิดๆพอดีโอ้โห
เนื้อนุ่มมาก
สุดจัดดีเลยโอ้โหสดๆเลยอะ ลองดู
ปกติไม่เคยกินสดเลยนะคะทุกคน
เหรอ
เนี่ยครั้งแรกที่กินได้3ชิ้นเนี่ย
อื้อหือ
ตับ
อื้อหือ
ละลายในปาก
ละลายในปากเลย โอ้โห โอ้โห
อันนี้เนื้อติดมันใช่ไหม
ไม่กูด
อันนี้ติดมันใช่ไหม
เนี่ยนี่จะอร่อยมากเนี่ยนี่แหละเขาเรียกมะพร้าวอ่อนเออนั่นแหละมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนเหรอ
เดี๋ยวจิ้ม
มะพร้าวกะทิหรือเปล่า
โอ้โห
สุดเกินจากไปซิมกลายเป็นกินแล้ว
เยอะป่ะ <laughs> จากชิมจะกลายเป็นกินแล้วเขาเนี่ย <laughs> กินเห็ดบงแน่ผู้สาวไหมกินเห็ดบงแน่ กินเห็ดบงแน่ กินให้ดูหน่อย
ตอนไหนดีคะ
หรือจะเอาตอนใหม่
ว่า
โอ้กินมะพร้าวเลยว่ะ โอ้กินมะพร้าวอ่อนเลยอ่ะ โอ้โหของจริงว่ะป๊าดกินมะพร้าวอ่อนเลยเราเขินเลยอ่ะ <laughs> แซ่บเสย
แซ่บเลยค่ะ
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
นี่ นู่น
สุดคักสุดเนี่ยมาได้ครับโอ้โหเพียผักกะมี่
เพราะว่าเด็ดเดียว
โอ้โห
ทำยากแม่ค้าไม่มีเวลานั่งหัน
หวานมาก
ซอยจุเหรอ
แม่ค้า หยอก
ไม่น่าเรามาร้านนี้บ่อยแม่ค้าสวยนี่เอง
ก็แม่ค้าสวยอ่ะไม่ได้ หวานด้วยนะหวานด้วยหวานด้วย หวานด้วย แซ่บจริงแซ่บจริง
เจ๊ทีเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้
เยอะปะ
เสือ ให้พี่ตีเลย
สุด
400 บาท400 บาท
นี่ได้แล้วนะครับโอ้โห
ค่ะ
โลครึ่งนะครับผมเอาไปย่าง
แม่ค้าทำน้ำ
ทำน้ำจิ้มให้ด้วยโอ้โห
ใช่
ของจริง
บริการดีมากเลยค่ะ
ป้าตัวเองเราขึ้น300ดีกว่าครับ
ป่ะอุ้ย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ซื้อเนื้อแถมเบียร์ อุ้ยไปตัวเอง เดี๋ยวเป่าให้
อันนี้เอาจริงนะฮะเอาจริงนะ เนี่ยครับเบียร์ครับด้วย เฮ้ยล่ะมงคตัด
เอา
คุ้มเลยงานนี้
ซื้อเนื้อ
ซื้อเนื้อแถมเบียร์